สวัสดีครับผม อยู่กับผมทีและอยู่กับรายการ Game OVer YT วันนี้เราจะมารีวิว channel ของ Mister GGgamer Thailand นะครับ ประกาศจาก Mister GGgamer Thailand คืออะไรไม่รู้ The Sim เป็นช่องที่สะที่โอ้ลินพันเป็นช่องที่แคสเกม โอ้โห อืมเขาก็ทำมานานแล้วสองเดือนละ โอเค สองเดือนเรามาดูยอดซับดี เอ้ยเหี้ยไม่ใช่ อันนี้ของเรากำลังอัพมาผมกำลังอัพโหลดลง YouTube ไหนฟ้าอันนี้ สี่สี่สี่ทุกสี่สิบสี่อ่ะสี่สิบสี่แหละ ก็ รายการดี มีคุณภาพนะครับผม ก็สุดยอดรายการนี้ผมก็ดูอยู่นะ เกมติดตามแล้วเนี่ย เห็นไหม ก็ฝากรายการ เอ็ม จี เอ้ย Mister GGgamer Thailand แล้วก็รายการ Game Over YT ด้วยนะครับผม คลิปสำหรับคลิปนี้หรือคลิปไหน ถ้าชอบก็อย่าลืมที่จะกดไลค์กดแชร์นะครับผม กดแชร์นะ เน้นจะกดแชร์ให้ผมได้มันสองร้อยห้าสิบทีเลยเถอะนะ แล้วก็อย่าลืมกดซับให้ Mister GGgamer Thailand ครับผม ก็ผมเวลาไม่มากนะ ก็ขอตัวลากันไปก่อน สวัสดีครับผม โอ้ยจะไป